Hejsan hejsan, välkomna till min kanal. Hoppas att er bra med er. วันนี้นะคะอันจะมาพูดถึงคำคำหนึ่งที่ใช้บ่อยมากในภาษาสวีดิชค่ะ ก็คือคำที่ว่าฉันไปแล้วหรือว่าฉันจะไปแล้วนั่นเองค่ะ ในภาษาสวีดิชนะคะ จะสามารถพูดได้หลายแบบเลยค่ะ เรามาดูกันที่แบบแรกเลยนะคะ ก็คือคำว่า jag måste gå jag måste gå ก็คือ I have to go ในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ก็คือฉันต้องไปแล้ว หรือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่อยากพูดว่า jag måste gå เราก็อาจจะพูดว่า jag måste dra jag måste dra ก็จะแปลว่าฉันจะไปแล้วหรือ I have to go นั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะเน้นใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยจะไปแล้วนะตอนเนี้ยเราก็เพิ่มคำว่า nu หรือว่า now ในภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ jag måste gå nu ก็คือฉันต้องไปแล้วนะตอนนี้อะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ นอกเหนือจากวลีหรือว่าประโยคที่ว่า jag måste gå jag måste gå หรือ jag måste dra jag måste dra เราก็อาจจะพูดเป็นคำแสลงนะคะ ก็คือ gitt ค่ะ jag måste gitt jag måste gitt ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยจะไปก่อนแล้วเหมือนกันนั่นเองค่ะ นอกเหนือจาก 3 แบบนี้นะคะ ก็คือ jag måste gå jag måste dra jag måste gitt ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะบอกว่า I'm leaving now เราก็อาจจะพูดว่า jag ska gå nu jag ska gå nu ก็คือ I'm leaving now หรือว่าฉันจะไปแล้วนะตอนนี้นั่นเองค่ะ และประโยคที่ว่า jag ska gå nu เราอาจจะแปลว่าเฮ้ยฉันออกไปแล้วนะ หรือว่าฉันจะไปแล้วนะ หรือว่า I'm out ในภาษาอังกฤษก็ได้เหมือนกันค่ะ และในประโยคเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น jag måste gå jag måste dra jag måste gitt หรือ jag ska gå nu นะคะ เราเนี่ยจะใช้คือจริงๆความหมายมันก็คือฉันเนี่ยจะไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเน้นเสียงหรือว่าใช้ในบริบทต่างๆเนี่ยมันก็จะแปลได้หลายความหมายใช่ไหมอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราพูดกับเพื่อนใช่ไหมคะ เราก็อาจจะว่า must go nu ก็คือเอ้ยไปก่อนแล้วนะอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่ใช้นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าแอนเนี่ยอยากจะบอกเพื่อนแอนที่ชื่อว่า Calle ว่าเฮ้ย Calle ฉันต้องไปแล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แอนก็อาจจะพูดในภาษาสวีดิชว่า Ursäkta Calle, jag måste gå. Ursäkta Calle, jag måste gå ก็คือขอโทษด้วยนะ Calle ฉันต้องไปแล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ หรือถ้าเรานะคะอยากจะพูดว่า I'm sorry หรือว่า excuse me but I have to go ใช่ไหมก็คือแบบขอโทษนะ แต่ว่าฉันต้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะพูดในภาษาสวีดิชว่า Ursäkta men jag måste gå nu. Ursäkta men jag måste gå nu ก็จะหมายความว่า excuse me but I have to go ก็คือขอโทษด้วยนะ แต่ว่าฉันต้องไปแล้วนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะบอกว่า I'm leaving now หรือว่า I should go now ก็คือฉันเนี่ยควรจะไปแล้วเนี่ย เราก็อาจจะพูดในภาษาสวีดิชว่า jag ska gå nu jag ska gå nu ก็จะแปลว่า I'm leaving now หรือว่า I should go now นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะพูดว่าโอเค ฟังนะ ฉันเนี่ยจะต้องไปแล้วหรือฉันจะไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็อาจจะพูดในภาษาสวีดิชว่า Okej hörni, jag måste gå nu.
Okej, hörni, jag måste gå nu ก็จะหมายความว่าโอเคฟังนะ ฉันต้องไปแล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ หรือเราอาจจะพูดว่า Okej, hörni, jag ska gå nu. Okej, hörni, jag ska gå nu ก็จะแปลว่าโอเคนะ ฟังนะ ฉันเนี่ยจะต้องไปแล้วเหมือนกันนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะบอกว่าฉันเนี่ยจะต้องไปทำงานแล้วนะ เราเนี่ยก็คือแอนเคยพูดถึงคำว่า go กับ åka ไปแล้วใช่ไหมคะ ก็คือ go เนี่ยเราจะใช้เป็นเหมือนแบบเดินเท้า แต่ถ้าเป็น åka เราจะใช้เป็นแบบนั่งยานพาหนะใช่ไหมคะ แต่ว่าในบริบทเนี้ยเหมือนในภาษาอังกฤษที่เราพูดว่า I have to go to work ก็คือเฮ้ยเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะ เราจะใช้ประโยคนี้นั่นเองค่ะ Jag måste gå till jobbet. Jag måste gå till jobbet ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยต้องไปทำงานนั่นเองค่ะ ก็คือ I have to go to work เราก็ใช้ได้ในบริบทนี้นั่นเองค่ะ นอกเหนือจากการใช้ในบริบทที่ว่าฉันจะต้องไปทำอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะพูดว่าฉันต้องไปจัดการสิ่งสิ่งนี้ใช่ไหมคะ คือมันไม่ได้เป็นแบบว่าในรูปธรรมว่าเนี่ยฉันเดินออกไปจากที่ที่หนึ่งเนี่ยแต่หมายความว่าฉันจะต้องไปจัดการเหมือนในภาษาไทยเฮ้ยฉันต้องไปจัดการสิ่งนี้แล้วล่ะ เราก็อาจจะพูดในภาษาสวีดิชว่า Jag måste gå och ta itu med det här. Jag måste gå och ta itu med det här ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยจะต้องไปจัดการกับสิ่งสิ่งนี้นั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะพูดกับเพื่อนเราใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยจะต้องไปแล้วแล้วเราเนี่ยอยากจะพูดเป็นคำแสลงเนี่ยเราก็จะพูดว่า Jag måste gitt. Jag måste gitt ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยต้องไปแล้วนั่นเองค่ะคำว่า gitt ตัวนี้นะคะจะเป็นคล้ายๆกับ urban slang นะคะของสวีเดนค่ะ ถ้าจะแปลให้ใกล้เคียงนะคะ ก็จะหมายความว่า jag måste dra. Jag måste dra นั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะพูดว่าฉันจะไปก่อนแล้วนะ หรือว่าไปก่อนแล้วนะ ในภาษาสวีดิชเนี่ยในความหมายในบริบทนี้ก็คือการพาตัวเราจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งใช่ไหมคะ เราก็จะพูดในภาษาสวีดิชว่า Jag måste gå. Jag måste gå หรือ Jag måste dra. Jag måste dra หรือ Jag måste gitt. Jag måste gitt หรือเราอาจจะพูดว่า jag ska gå. Jag ska gå หรือถ้าเราอยากจะเน้นใช่ไหมคะว่าณตอนนี้เราก็จะเพิ่มคำว่า nu ลงไปนั่นเองค่ะ อย่างเช่น jag ska gå nu. Jag ska gå nu หรือ Jag måste gå nu. Jag måste gå nu นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ คนไหนเนี่ยอยากจะไปดูตัวอย่างประโยคการใช้เพิ่มเติมก็เข้าไปอ่านหรือว่าดูได้ใน Anne's Channel Blog นะคะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ สุดท้ายเนี่ยแอนก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะนำคำเหล่านี้ไปใช้กันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Jag måste gå nu. Vi ses nästa gång. Hej då!